พาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับสมุนไพรสำมะงาค่ะเพื่อนๆเป็นไม้เถากึ่งเลื้อย ดอกมีกลิ่นหอมนะคะ หอมฉุนสำหรับใบก็มีกลิ่นหอมด้วยเช่นกันสรรพคุณของสมุนไพรชนิดนี้จะอยู่ที่ใบค่ะเพื่อนๆโดยเฉพาะใบสดนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะนำไปต้มอาบค่ะเพื่อนๆอาบรักษาโรคผิวหนังกลากเกลื้อนหัด อิสุกอิสัยผดผื่นคันน้ำเหลืองเสียนะคะ ต้มอาบเลย แต่ถ้าเพื่อนๆนำใบไปตากแห้งแล้วบดผงค่ะ จะใช้โรยแผล ห้ามเลือด สมานแผล ทั้งแผลสดและแผลเน่าสำหรับเพื่อนๆที่นำใบสดไปตำขยำขยี้นะคะ ถูนวดจะลดอาการบวม แก้เคล็ดขัดยอกปวดเมื่อยตามร่างกาย ถูนวดนะ เหมาะที่จะนำไปเป็นส่วนผสมของยาหม่องมากๆเลยนะคะสำหรับส่วนของรากค่ะเพื่อนๆ รักษาอาการโรคปวดกระเพาะ ตับอักเสบม้ามโต ใครที่ใครอยากจะได้เมล็ดพันธุ์ก็ดีกิ่งปักชำก็ดีใบสดก็ดีใบตากแห้งก็ดีทักถามมาได้ที่อ้อนะคะ รับจัดหาทุกส่วนตามสั่งนะคะ กับสมุนไพรสำมะงาดอกกลิ่นหอม เมล็ดพันธุ์ดีเกษตร